สวัสดีค่ะ วันนี้เอิญสิพาพี่น้องมาดักนกเด้อจ้ะ ไปใส่บ่ได้แม่จ้ะพี่น้องจ้ะ รถพัง <laughs> รถนั่นนั่นพาไปขึ้นเขาเนาะจ้ะ เพิ่นอะไรระเบิดทางในพุ่นละ แล้วก็เอิญสิพามาลืออันยังก็ยอดฟักทองในสวนเนี่ยเนาะจ้ะ <laughs> บ่ได้ไปเฮ็ดคลิปทางไกลเลย อยู่แต่แถวบ้านในสามมื้อแล้วจ้ะพี่น้องจ้ารถพังเนาะจ้ะ ปีนี้จะเป็นยังวะ <laughs> เริ่มต้นปีก็ตกคลอง พอมาอีกนิดนึงไปตัดไว้กับมีดตกใส่ขาเนาะจ้ะบ่ได้บอกพี่น้องเนาะจ้ะ เออ เป็นแปลกๆเนาะจ้ะปีนี้เอิญบ่รู้ว่าเป็นอีหยัง เริ่มตั้งแต่ต้นปีจนถึงณปัจจุบันนี้ บ่สบายแม่จ้ะพี่น้องไปอยู่โรงพยาบาลมาก็สามมื้อแม่เอิญ เออ ปกติเอิญบ่ค่อยได้ป่วยเด้อจ้ะ อันแบบว่าป่วยนอนโรงพยาบาลนะจ้ะ แต่ว่าเอิญก็มีโรคของเจ้าของอยู่จ้ะ โรคที่ว่าอันเกี่ยวกับโรคเลือดและก็โรคข้อพอกเป็นพิษเนาะจ้ะ แล้วก็ หลายอย่างอยู่ <laughs> แต่ว่าก็บ่ได้นอนโรงพยาบาล แต่ว่าไปงวดนี้ได้นอนเนาะ ถ้าจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เอิญในเด้อจ้ะ <laughs> บ่ได้ลงคลิปช่วงนี้อ่ะ มันจะเป็นจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะบ่สบายมั่งรถพังมั่ง หลายอย่างแต่ว่า มาในปีนี้เนาะ สุขภาพเอิญแบบว่าจังใดบ่เคยป่วยนอนโรงพยาบาลก็ได้นอน ไปตกคลองไปหยังแบบเออบ่แน่ใจว่าปีนี้มันเป็นปีอิหยังของเอิญเนาะจ้ะ บ่ค่อยบ่ค่อย อิหยัง สิบอกจังใดดีอะ ไปทางใดก็ได้เจ็บจ้ะพี่น้องจ้ะ มีวันนึงไปเก็บเห็ดไหมเก็บอยู่ดีๆขอนก็หักทับเอิญน่ะสองชั่วโมงลุกบ่ได้ไหมเอาขอนออกบ่ได้แล้วไปคนเดียวไหมจ้ะ เออแปลกนะจ้ะปีนี้นะ <laughs> เว้าหลายเนี่ยเด้อจ้ะ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้เอิญเนี่ยเด้อจ้า อันนี้เอิ้นว่าจะตัดออกแล้วจ้ะมักบวบให้เพิ่นเป็นดอกไม้แล้วจ้ะ เพิ่นบ่ค่อยเป็นลูกแล้วจ้ะ มักหอยเชอรี่เอิ้นนะพี่น้อง ใหญ่ไวไวเด้ อันนี้ลูกเพิ่นนะจ้ะ เออ เบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง นะ บักหลายนึง นะ เออเอามาปล่อยประมาณ ห้าตัวเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ดู คุณน่ะ แม่เพิ่นเด้อตัวใหญ่ๆนะแม่ อันนี้ลูกเพิ่นพุ่นน่ะ หลายคัก เต็มนึงจ้ะ อันน้องน้อยๆเนี่ยเอิ้นเอามาเฮ็ดข้างนอกเด้อจ้ะ มาเฮ็ดใหม่ เบิ่งผักกาดจองเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เออนะมาปลูกซีต้นงามหลาย <laughs> ปลูกให้หอยมันอยู่เนาะ ผักบุ้งนี่ก็เอามาอันเพิ่นติดรากผักกาดจองมาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นแล้วมาออกเต็มอยู่นี่ไหม โอ้ ลูกกบก็หลายเด้อจ้ะพี่น้องอยู่นี่ เพิ่นออกมาจากป่าไหม โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ บางแน่พี่น้อง เอิ้นก็บ่เคยนึกเนาะ ว่าอันมักหอยเชอรี่หาลูกเนาะ เพิ่นจะออกลูกหลายขนาดนี้ไหม เต็มไป นะ ถ้าเก็บไม่ได้อยู่สองสาม อันตะกร้าน้อยๆนะ ช่วงที่เอิ้นไทยงวดที่แล้วตอนที่อัปเดตนานแล้วเนาะ เพิ่นมาทันได้ออกลูกไหมจ๊ะพี่น้อง <laughs> เอิ้นก็เหลือเสืออยู่ เป็นก้อนๆอยู่จ้ะ เดี๋ยวเอิ้นจิตัดหมักบัวไปเพิ่นกินที่ว่าหมักบัวเอิ้นลือออกนะจ้ะ เนี่ยเต็มเนาะ หลายคัก มักกินหมักบวบจ้ะพี่น้องจ้ะ ใหญ่ไว้นำ หมักบวบต้นกล้วยน้อยจ้ะ หอยอันนี้ไหม พักยกกินหมักม่วงกันจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ห่อนไหม อยู่มาเลแดดแดดห่อนห่อนยุ่งเสียละ มาเด้อจากกินหมักม่วงกับเอิญ ห่อนหลาย นกถ้าบ่ลงดอกจ้ะพี่น้องจ้ามื้อเนี่ย ฝนตก ฝนตกนกจะบ่ลง <laughs> ดักบ่เป่านี่มั้ง หน่วยใหญ่ อันนี้เพิ่นจะ หวานอมเปรี้ยวเลยจ้ะ สามรส ฝนจะมาเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ย่างส้ม อืมน้ำดอกไม้อันเนี้ยแต่ว่าพอลูกใหญ่อยู่เนี่ย ส้มคัก แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ อากาศร้อนเนาะ ร้อนน้ำเอาน้ำ ตายยางอยู่เนี่ย ฝนตกติดกันเนี่ย ตรงเกาะอันที่อยู่เนี่ย อาทิตย์หนึ่งแล้ว เนี่ยเห็นแดดนิดเดียวมาเนี่ย อืม แม่งมี บ่ไหวแล้วพี่น้อง ส้ม น้ำดอกไม้นี่ส้มหลายจ้ะ <laughs> มาได้มากินกับเอิญนะ กินผู้เดียวเนาะบ่คือมีหมู่กินเนาะ ผักที่ว่าอันปลูกไว้ต้นกล้วยเอิญนะพี่น้องใหญ่ไว้ไว้กล้วยหอมเหมือนไหม อัปเดตสวนเนาะจ้ะ <laughs> ไปใส่บ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักกาดกระเบิดแล้วล่ะจ้ะ อันนี้หมักทั่วปลูกใหม่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเพิ่นบ่ขึ้นไหมจ้ะ ถ้าสั้นยังใดก็ขอโทษขออภัยเด้อบ่โดนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลูกของอยู่นี่แป๊บเดียว ยอดฟักทองกับเบิดละ อันนั้นเอิญยังบ่ลือเนาะเอาไว้กินก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะเอิญว่าจะปลูกตรงที่เอิญลือเมื่อกี้นี่เนาะ เนี่ยมักทั่วกับเบิดแล้วเอิญตัด แต่ว่าน่าจะได้ตัดเบิดละจ้ะ มักพริกกำลังเป็นหน่วยจ้ะพี่น้องจ้ะ มะเขือก็กินเบิดแล้วจ้ะพี่น้องตอนแรกเอิญนึกว่าเพิ่นจะบ่เป็นลูกเนาะจ้ะ เพิ่นก็เป็นอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่ากินเบิดแล้ว เนี่ย เหลือบ่หลายละ ฝนสิตกได้เนี่ย อันนั้นเอิญเลี้ยงกบเนาะจ้ะ หลายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะกบอยู่ในหันประมาณยี่สิบนี่ละจ้ะ นี่จะเอิญพาพี่น้องลือเมื่อกี้นี่เนาะ ต้นหมากบวบกันลือตัดและให้เพิ่นปรุงใหม่จ้ะพี่น้องจ้ะ อันที่ตรงเอิญคุดนี่เอิญปลูกผักกาดหินเอาไว้คั่นส้มขายเนาะจ้ะ นะ กระซ้ายเอิญงามงามพี่น้องเอ้ย คิดถึงพี่น้องได้เนี่ย <laughs> อัปเดตสวนเนาะไปใส่บ่ได้เนาะจ้ะ สะระแหน่ก็เอาดินมาถมเพิ่นจ้ะนี่จ้ะ ให้เพิ่นขึ้นไม้จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะสวนน้อยๆเอิ้นก็มีซ้ำนี่ล่ะ กล้วยก็ออกเครือแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ งามหลายต้นกล้วยนะจ้ะ เอิ้นไม่ได้ไปใส่เอิ้นก็งมอยู่ในสวนเนี่ยล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> ดักนกก็บ่ถูก ถ้าจังใดคลิปนี้เอิ้นก็จะไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ฝนสิตกไหมพี่น้อง <laughs> จับนกก็บ่ได้นก <laughs> อัน ม่านเฮ็ดความสะอาดสวนนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวมันสิยาวเนาะ เพราะว่าอัน วิดีโอเอิ้นก็บ่ค่อยมีอัน คนมองเห็นเท่าใดเพราะว่า ก็รู้กันอยู่เนาะ ส่อง YouTube ตอนนี้มันมันบ่ค่อยคนโทรเท่าใดเนาะจ้ะ <laughs> คลิปห้าหกนาทียังบ่มีคนเบิ่งเลย น่าว่าวิดีโอเอิ้นบ่ดี <laughs> เฮ็ดบ่ค่อยเก่งเนาะจ้ะเฮ็ดผู้เดียวนำล่ะ ถ้าจังใดเอิ้นก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอิ้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิ้นนำแหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาเอิ้นมาตลอดเนาะจ้า สวัสดีค่ะ